สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตให้ทุกคนเล่าวักทองตัวเอง ชื่อและก็สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวัยนี้นะ
พี่เล็กนะคะบุษบาดาวเรืองนะคะอายุ หกสิบเก้า จุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตนะคะขออนุญาตพูดถึงจุดสดๆร้อนๆนะคะยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ
ครับ ยังไงครับพี่เล็ก
วันนี้นี่เองค่ะ
ครับผม
ครั้งที่ ยี่สิบแปด ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ถือว่าพิเศษจริงอันนี้ถือว่าพิเศษจริงนะครับทีนี้ต่อจากพี่เล็ก อ่ะพี่ผลิตซะหน่อยพี่ผลิต
ครับ สวัสดีครับ ผมผลิตโชคอายนบุตรนะครับ อายุ
ไม่คุณจะคุณจะใส่ไหมหรือไม่ใส่ก็ได้
ครับจุดเปลี่ยนในชีวิตของผมเนี่ยนะครับก็คือมะมะม่วงครับ
มะม่วง
เหตุข้อแรกก็คือโปรเจกต์นี้ละค่ะของซนเพราะว่าเราเคยซนกันไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะตอนที่แกรมมี่ครบสิบปีค่ะเอาเหตุแต่กว่าที่น้องๆแต่ละคนจะเลือกเพลงนะคะอันนั้นก็พิเศษขั้นที่หนึ่งแล้วเพราะว่าใน
ครับ ครับ อืม
library ของแกรมมี่มีเพลงนับหมื่น
เยอะมากครับผม
ผมก็คิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงนะให้หนังสือเล่มนี้เล่าเรื่อง สี่สิบ ปีแกรมมี่โดยที่น่าอ่านทุกคนสามารถอ่านได้ในวันที่คนอ่านหนังสือน้อยลงนะฮะเราก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นอยากจะอยากจะทำให้หนังสือมันมันน่าอ่านน่าเก็บแล้วก็ใช้สมาธิไม่ต้องมากนักแล้วก็ทั่วถึงผมว่าอิจฉาคุณมากที่แฟนคลับคุณนี่คืออันดับหนึ่งจริงๆครับ
ครับ อืม ครับ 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 อันนี้อันนี้ก็ต้องบอกว่าทุกครั้งที่เจอเนี่ย
มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนที่เรียน มัธยมนะครับ
อ่า ตั้งแต่มปลายแล้ว
ก็ ผมต้องมา train ที่แกรมมี่เกือบทุกๆวันเลยครับแล้วก็
ครับ
ก็เมื่อประมาณ รุ่นเดียวกันจริงๆทันใช่ไหมครับจริงๆตอนที่เข้าไปฝึกก็ฝึกพร้อมๆพี่เป๊กเนี่ยแหละก็คือ
ผมทันผมทันผมทัน ตั้งแต่ก่อนเนมไปเรียนเมืองนอกด้วยปะ
ใช่ครับยังเรียนอยู่เลย
ใช่ไหมครับ แม่พูดว่าอะไร
แม่ก็แบบ
ยังยังยกหน้าใส่อยู่อีกเหรอ
แม่แม่
เออ
อย่างนี้เลยแม่อืมแล้ว
เธอมันเธอมันร้าย
คำแรกที่แม่พูดคืออ๋อก็ดีนะ
<laughs> เธอมันร้ายเนาะ
แม่ก็แบบอืมก็ดีเอาสิอย่างนี้เลยแล้วก็แบบยอมก็ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
มาอ่านในเรื่องของน้องโมเองก็ได้
อ๋อ ก็จริงๆหนังสือเล่มนี้คือ
เพลงอ่ะแล้วเพลงน้องโมทำเพลงอะไร
อ๋อเอาเรื่อง
หนังสือเล่มนี้นะครับก็ มีมีขายตั้งแต่วันนี้นะครับ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ก็ยังมีอีกนะครับแล้วก็จะมีศิลปินที่ ผลัดกันปะผลัดกันมานะครับ
ใช่ ตั้งแต่วันที่สิบหกเป็นต้นต้องวิดีโอครับ อ่านะครับ นะครับพี่เป๊กสามสิบวิพี่เนมสามสิบมีบุคคลที่ผมว่าน่าจะมีไอเดียดีๆที่เราดูแล้วเราก็ ก็สามารถไปติดตามได้นะครับพี่ก้องของเรา และอย่างเพลงที่เราได้ฟังตอนนี้ ระวังนิดนึงอ่า ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวจะลืมตัว บางทีถ้าการถ่ายจากหัวโต๊ะมา มันได้ทุกคนเลยนะครับ จริง ๆแล้ว โอเคเซ็นเยอะขนาดนี้ไหมพอ
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยเซ็นเยอะ
อ่าเตรียม เตรียมตัวไว้เตรียมตัวไว้